วิดีทัศน์นำเสนอเพื่อประกอบการพิจารณารับการคัดเลือกเพื่อรับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดุดีประจำปี 2567 นายบุญเลี้ยม โทขันธ์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนรัตนบุรี อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้าเกิดเมื่อวันที่ 23 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2522 ปัจจุบันอายุ 45 ปี ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาเกษตรกรรม สถาบันราชภัฏสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ ประวัติรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2554 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนรัตนบุรี อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ อายุราชการรวม 12 ปี 10 เดือน 1 วัน ผลการปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู 9 ข้อ จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้อที่ 1 ข้าพเจ้ามีวินัยในตนเอง พัฒนาตนเองด้านวิชาชีพ บุคลิกภาพ และวิสัยทัศน์ให้ทันต่อการพัฒนาทางวิทยาการ เศรษฐกิจ สังคม และการเมืองอยู่เสมอ จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้อที่ 2 ข้าพเจ้า รัก ศรัทธา ซื่อสัตย์สุจริต และรับผิดชอบต่อวิชาชีพ จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้อที่ 3 ข้าพเจ้า รัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริม ให้กำลังใจแก่ศิษย์และผู้รับบริการตามบทบาทหน้าที่โดยเสมอหน้า จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้อที่ 4 ข้าพเจ้าส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ ทักษะ และนิสัยที่ถูกต้อง ดีงาม แก่ศิษย์และผู้รับบริการตามบทบาทหน้าที่อย่างเต็มความสามารถด้วยความบริสุทธิ์ใจ จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้อที่ 5 ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งทางกาย วาจา และจิตใจ จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้อที่ 6 ข้าพเจ้าไม่กระทำตนเป็นปฏิปักษ์ต่อความเจริญทางกาย สติปัญญา จิตใจ อารมณ์ และสังคมของศิษย์และผู้รับบริการ จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้อที่ 7 ข้าพเจ้าให้บริการด้วยความจริงใจและเสมอภาค โดยไม่เรียกรับหรือยอมรับผลประโยชน์จากการใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบ จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้อที่ 8 ข้าพเจ้าพึงช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันอย่างสร้างสรรค์ โดยยึดมั่นในระบบคุณธรรม สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้อที่ 9 ข้าพเจ้าพึงประพฤติปฏิบัติตนเป็นผู้นำในการอนุรักษ์และพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม ศาสนา ศิลปะวัฒนธรรม ภูมิปัญญา สิ่งแวดล้อม รักษาผลประโยชน์ของส่วนรวม และยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตลอดระยะเวลาราชการ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูทั้ง 9 ข้อ ประพฤติปฏิบัติตน วางตัวให้เหมาะสมกับความเป็นครู ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ มีความตั้งใจ ทุ่มเท เสียสละ และมุ่งมั่นพัฒนาวิชาชีพ จนเป็นที่ยอมรับต่อผู้ร่วมวิชาชีพ ผู้ปกครอง และสังคม ทำให้เกิดผลงานเชิงประจักษ์ ดังนี้ รางวัลชนะเลิศ ผู้กำกับกองลูกเสือ ประเภท ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ การประกวดระเบียบแถว ระดับประเทศ ประจำปี 2566 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ 3 ปีต่อเนื่อง เป็นความโดดเด่นที่ยั่งยืน ดังนี้ รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการจัดสวนถาดแบบชื้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการจัดสวนแก้ว ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการจักสานไม้ไผ่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ เนื่องในวันครู ประจำปี 2565 ได้รับการคัดเลือกเป็นครูดี Smart Teacher ปีการศึกษา 2566 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์